ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ ความเผ็ดนี่แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ตะไคร้ค่ะ หอมแดงแล้วก็กระเทียมค่ะ ซุปก้อนนะคะ สักครึ่งเดียวนะคะ ใส่ลงไปโขลกแค่พอหยาบๆก็พอนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากจนเกินไป ตั้งกระทะนะคะ อันนี้เป็นสะโพกไก่สองชิ้นนะที่เราหั่นไว้แล้วนะคะ พร้อมด้วยพริกค่ะ พริกสดนะคะ เอาเป็นลูกโดด ใส่เครื่องแกงที่เราตำนะคะ ลงลงไปค่ะ ลงไปผัดด้วยกัน ตามด้วยน้ำล้างครกนะคะ ของดีนะ ห้ามทิ้งนะคะ ใส่นะ ปู้จะใส่เป็นบวบงูนะคะ แล้วก็จะมีในนี้จะมีดอกกระหล่ำ ดอกกระหล่ำกระหล่ำปลีนะคะ ผักกาดกวางตุ้งอีสานนะคะ เรียกว่าผักกาดกระจ้อนนะคะ แล้วก็ผักชีลาว ผักชีลาวแล้วก็ใบแมงลักหรือว่าผักอีตู่ค่ะ เดี๋ยวจะใส่อันนั้นเข้าไปด้วย ใบมะกรูดนะคะ ผัดไก่ให้สุกเลยค่ะ เดี๋ยวจะปรุงรสนะคะ น้ำปลาร้าใส่ไปค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้ที่เราชอบนะคะ ใส่ข้าวคั่วนิดนึงค่ะ เพื่อความหอมแล้วก็ทำให้ข้นนะคะ จากนั้นก็จะใส่บวบงูค่ะลงไปก่อน ผักอื่นๆเขาสุกง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใส่ทีหลังได้ ให้มีน้ำเอาไว้ซดหน่อยนะคะ แต่จริงๆก็เอาแบบแค่พอขลุกขลิกก็พอ แล้วก็เดี๋ยวน้ำจะออกมาจากตัวผักอีกค่ะ ถ้าเผื่อไม่พอยังไงนะ ถ้ามันข้นมันงวดไปนะคะ ก็ค่อยเติมน้ำ ใส่ผักที่เหลือลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวปู้จะใส่เป็นตัวดอกกระหล่ำนะคะ ดอกกระหล่ำกับกระหล่ำปลีลงไปก่อนนึงค่ะ เติมน้ำนิดนึงค่ะ ไม่ต้องเยอะ ก็ใส่ผักที่เหลือตามลงไปเลยค่ะ ใครชอบผักเปื่อยนุ่มแค่ไหนก็ต้มนานนิดนึงนะคะ ใครชอบแบบผักกรอบๆหน่อยก็ต้มแป๊บเดียวค่ะ อันนี้ปูพอแล้วค่ะ ต้มนานนิดนึงนะคะ เรียบร้อยแล้วจ้า อ่อมไก่นะคะ ใส่สารพัดผักค่ะ มีลูกโดดนะคะ เอาไว้เคี้ยว จี๊ดๆเลยค่ะ ใส่น้ำมันหมูนะคะ แล้วก็ใส่หมูสับลงไปรวนค่ะ เดี๋ยวจะใส่กระเทียม แล้วก็ขิงลงไปค่ะ ขิงแก่สับแล้วก็กระเทียมนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ผัดนะคะ จนหมูสุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวค่อยปรุงรสค่ะ ใส่พริกแห้งลงไปผัดค่ะ ปรุงรสนะคะ ด้วยผงชวงเจียค่ะ มากน้อยแล้วแต่ชอบเลยนะ เต้าเจี้ยว ซอสปรุงรสค่ะ ใส่น้ำนิดนึง ขอน้ำขลุกขลิกอีกนิดนึงค่ะ เค็มๆนะคะ หอมเต้าเจี้ยว แล้วก็ซอสปรุงรส อันนี้ผู้ใช้ซีอิ๊วหรือว่าเป็นซอสปรุงรสฉูปังนะคะ ของจีนนะคะ อันนี้สั่งได้ที่ Shopee ค่ะ ชิมรสชาติดีแล้วนะคะ โรยต้นหอม แล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับเมนูอาหารกลางวันของเรานะคะ หมูสับ ผัดพริกแห้งเต้าเจี้ยว พริกชวงเจียค่ะ อุ๊ย ชื่อยาวๆ